Hello สวัสดีชาว MC Gaming ทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้อยู่กับผมเอกลักษณ์ Gaming ใน Minecraft Pocket Edition นะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาสอนอัปเดตเวอร์ชันเซิร์ฟเวอร์ของ Pocket Mine กันนะครับ ซึ่งเป็น Pocket Mine 64 บิตนะ ก็คือที่ใครบอกพี่ครับผมโหลดไม่ได้ มือถือเป็น 32 บิตโหลดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น 64 บิตเท่านั้นที่โหลดได้นะ ก็คือ 64 บิตก็น่าจะประมาณแรม 3 แรม 4 ขึ้นไปละมั้งนะครับ ต่ำๆน่าจะแรม 4 อะนะครับแต่บางคนแรม 4 พี่ครับแรม 4 มันไม่เป็น 64 บิตนะพี่อะไรโหลดไม่ได้อย่างนี้นะ คือแรม 4 นี่มันมี 2 แบบไง แต่ถ้าสูงกว่า 4 ก็คือเป็น 64 บิตแน่นอน ต่ำกว่าคือ 32 บิตแน่นอนนะ โอเค แต่วันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องนี้ครับ เราจะพูดถึงเรื่องอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ Pocket Mine นะ แล้วก็ย้ำตรงนี้นะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ Pocket Mine มันเล่นรวมไม่ได้นะ คือแบบเราเปิดตรงนี้ เราเล่นกับเพื่อนได้เฉพาะเราเปิด Wi-Fi ให้เพื่อนหรือแชร์เน็ตให้เพื่อนแค่นั้นเองนะครับ มันไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์แบบเอาไว้เล่นออนไลน์ได้นะ มันเป็นเซิร์ฟออฟไลน์นะครับ เอาไว้เล่นคนเดียวก็ได้อะไรอย่างนั้นนะ โอเค นะครับ วิธีการอัปเดตเวอร์ชันเซิร์ฟเวอร์ครับง่ายๆเลย อย่างแรกเห็นตัวข้างบนไหม เป็นลูกศรเนี่ยครับ นะ เนี่ย นะ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะโหลด นั่นแหละครับ นี่คือวิธีการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแบบง่ายๆนะ ง่ายที่สุดนะครับ แต่ว่าบางทีอาจจะ map หายหรือไม่หายก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่เนาะ บางทีเครื่องมันล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับ โอเค แล้วก็กดสตาร์ท มาเข้าเกมดู รอแป๊บ โอเคครับ มาเราเข้าเกมดูซิ Pocket Mine Pocket Mine อยู่นี่อ่ะ นะครับ นี่ก็จะเป็น 1.8 เหมือนกันนะ มันคงจะไม่เป็น 1.9 ตอนที่ว่า 1.9 ยังตัวเต็มไม่มาหรอกนะครับ โอเค ก็ถ้าเสียงผมแปลกๆก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ พอดีไม่สบายนิดหน่อยนะครับ อ๋อ แล้วอัดคลิปก็อัดตอนเที่ยงด้วย โอเค มาละ นี่มันคือที่ไหนเนี่ย มันคือที่ไหนเนี่ยทำไมโลกมันบั๊กนะครับ นี่วิธีการโหลดนะ วิธีการโหลดตัวรันนะครับ หรือถ้าใครไม่ถนัดแบบนี้นะครับ หรือไม่ได้ใช้ Pocket Mine ใช้แบบตัวแอปอื่นอะไรงั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนอีกวิธีนึงเนาะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวดูก่อน ดูนี่ก่อน มันบั๊กใช่ไหม ทำไมแปลกจัง บึงน้ำมันแปลกอ่ะนะทุกคน โอเค นะครับ มาออกก่อนนะ วิธีที่2นะครับ ก็คือให้ปิดเซิร์ฟก่อนดีกว่า Stop ไป นะครับวิธีที่ 2 ก็คือให้ดาวน์โหลด ตัวไฟล์ pocketmine.phar นะวิธีนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับใครที่แบบเปิดเซิร์ฟมานานนานนะต้องบอกว่านานนานจริงๆนะครับ นะ ก็ ใครต้องการตัว phar นี้นะครับให้โหลดให้ที่ใต้ description นะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ โอเคซึ่งมันอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน 1.8 เหมือนกันนะครับก็ให้เราหาไฟล์ที่ชื่อว่า PocketMine นะครับ ไฟล์เดิมที่ผมบอกว่าสอนลงโลกอ่ะนั่นแหละ ปึ๊บ นี่ไง ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ดิอันนี้ของ 1.1 นะครับนี่อันนี้ นี่ไงใช่ไหม เนี่ย PocketMine 4.6.0 มันคืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับ กดลบไปนะสมมุติว่าเป็น 1.7 หรือ 1. อะไรก็ได้นะครับเราจะเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วก็อันใหม่มาก๊อปมาวางนะลบอันเก่าก่อนแล้วค่อยวาง แล้วก็เปิดเซิร์ฟเวอร์ นะครับแล้วก็เข้าเกม แค่นี้แหละครับ <laughs> ในขณะที่รอผมก็จะต้องบอก อธิบายในสิ่งที่หลายคนมาคอมเมนต์นะ มีหลายคนบอกมาว่าคอมเมนต์เดี๋ยวนึกคอมเมนต์แป๊บ เข้าได้ นะครับมีคนบอกว่าพี่ครับพี่ครับ ถ้าผมเล่นcmine.net อย่างเงี้ยผมจะอัปเดตตัวรันอย่างนี้ได้ไหมคำตอบคืออัปเดตไม่ได้ครับเพราะว่าcmine เขาล็อกโค้ดไว้ล็อก plugin ไว้นะ โหลดสิลูกโหลดไม่โหลดครับ โอเคโหลดแล้ว คือ cmine เขาล็อกไว้เนาะเราไม่สามารถอัปเดตได้นะครับแต่ผมก็จะบอกว่าไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าผมให้เขาอัปเดตให้ตลอดแหละนะเพราะผมก็เปิดเซิร์ฟ Minecraft อยู่ก็ใช้ cmine เหมือนกันนะดังนั้น ใครที่ใช้ cmine เปิดเซิร์ฟนะไม่ต้องกลัวเลยนะไม่ต้องกลัวเวอร์ชันว่าจะเก่านะเพราะว่า ตัวรันเนี้ยตัวรันที่ผมเอามารีวิวเนี่ยคือตัวเดียวกันกับที่ cmine ใช้นะครับก็คือตัวที่ผมให้ cmine เขาอัพให้อะไร เพราะว่าตัวรันตอนนี้คือผมเป็นคนหาให้เขาอัพไงนะ ตามจริงคือเขาไม่ทันได้หาหรอกนะ คือผมก็แบบพี่ครับตัวรันมาใหม่มาแล้วอะไรอย่างงี้นะตัวรันใหม่มาแล้วอัพได้เลยนะพี่อย่างนั้นอย่างงี้นะครับเขาก็อัพให้ บางทีตีหนึ่งตีสองมานั่งอัพแล้วก็ test <laughs> นะนั่นแหละนะครับ ก็นั่นแหละใครที่ใช้ Pocket Mine นะนี่คือวิธีการอัปเดตเวอร์ชันของ Pocket Mine นะอัปเดตเวอร์ชัน Minecraft นะครับก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับทุกคนมีคนเม้นต์มานะอันนี้คือ มีคนเม้นต์มาอยู่บอกว่าพี่ครับเวลาผมอัพโลกลงไปในเซิร์ฟแล้วมันไม่ไปหาโลกนั้นนะ ก็ให้ทำการลบโลกเก่านะครับ ไม่ลบก็เปลี่ยนชื่อก็ได้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปที่นี่ก่อน สมมุตินี่คือ อันนี้คือไฟล์ของเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมนะครับเราเข้าไปที่ world นะ world จะมีโลกอยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยครับไอ้ world เนี้ยให้เรา นี่ไม่ใช่ world ตรงนี้นะ อันนี้คือออกไปอันนี้คือ world ใช่ไหมเรากดเข้าไปทีหนึ่งแล้วจะเป็นโลกตรงนี้นะ ใครที่อัพโลกลงในนี้แล้วนะครับให้เปลี่ยนชื่อโลกเก่าก่อนหรือลบก็ได้ นะเช่นจะเปลี่ยนชื่อเป็น เดี๋ยวนะ เปลี่ยนชื่อเป็น world 1อย่างเงี้ยอ่ะนะครับ แล้วก็เอาโลกใหม่มาใส่ให้เป็นชื่อ world เหมือนเดิมนะ โอเค นะครับ นั่นแหละ แล้วเปลี่ยนอย่างนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วลองไป run เซิร์ฟดู มันจะใช้ได้ปกตินะ เพราะว่า ถ้าไม่มี plugin นะครับ มันจะใช้ได้แค่โลกเดียวนะครับ มันจะไม่สามารถทีไปหาโลกอื่นได้นะ ยกเว้นแต่ว่า ตัว run มันจะรองรับเกี่ยวกับพวก Nether พวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ารองรับมิติ2มิติ3นะครับ มิติ Nether มิติ DN อ่ะ ถ้ารองรับก็เปลี่ยนชื่อให้มันเหมือนกันนะ แล้วก็ใช้ประตูข้ามได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่รองรับนะ มือถือ ถ้าเป็นมือถือ Pocket Mine จะไม่ค่อยรองรับนะครับ ถ้ารองรับก็คือจะเป็นพวก VPS พวกอะไรอย่างเงี้ยนะเซิร์ฟแบบ อีกระบบหนึ่งอะระบบใหญ่ๆกว่านี้หน่อย ก็เสียตังค์เพิ่มอะนะครับ ถ้าเกิดจะใช้นะ โอเค ก็ EP นี้ไม่ใช่ EP นี้ คลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่มาอธิบายนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับ ก็ คงไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะว่าวิธีอัพโลกอัพยังไงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็วิธีอัพตัว run เนี่ยอัพยังไงนะ โอเคครับ ก็ถ้าไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ถึงคนละไลค์ให้ถึงสัก10ไลค์เป็นอย่างต่ำนะ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณต้องการ จะทราบเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับพวกนี้นะ เช่นเรื่องอัพเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ถ้าไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกัน ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย